โอกาสกับหลวงพ่อครับ
มาจากไหน
โยมอยู่บ้านใหม่ครับวัดป่าบ้านใหม่
อ๋อ
โชเฟอร์ขับรถส่งพระนะครับ
แล้วสองคน สามองค์ก็มาจากไหน
มาจากวัดป่าดอนธรรมอยู่ข้างบ้านใหม่นะครับ บ้านจอมศรีแถวบ้านใหม่วัดป่าบ้านใหม่
บ้านใหม่แล้ว
อยู่ใกล้ๆกับวัดป่าบ้านใหม่นะ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกัน
เราอยู่แถวไหน เมื่อเข้าบ้านใหม่ มันสกอนพระ ก่อนก็อันที่หลังนะอ๋อก็มีหลายวัดนะถ้าไม่ที่บ้านใหม่นะ มีหลายวัดนะมันก็ต้องออกหน้ากากนะ มันใส่ทำไม ฮะ
โอ้มันอยู่ใน ป้องกันครับป้องกันครูบาอาจารย์
โอ้ยไม่ต้องป้องป้องออกนะ แต่นี่ไม่ป้องป้องด้วยนะ เนี่ย มันโอ้พระกลัวล่ะ เนี่ย มัน มาไข้หวัดใหญ่ก็กลัวไหมฮะ มันไข้หวัดใหญ่ธรรมดานะฮะ ทุกปีทุกปีทำเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวนี้เรียกไข้หวัดใหญ่โควิดนะ ก่อน เรียกว่าไข้หวัดนกนะฮะเดี๋ยวนี้เรียกไข้หวัดโควิดนะแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนก็กลัว ฮะ ทำไมไม่ถามหมอ ลักษณะคนไข้หวัดและลักษณะคนโควิดแล้วต่างกันไหมไม่ต่างกัน ก็เหมือนกัน แล้วทำไมต้องกลัวล่ะ และฉีดยาด้วยใช่ไหม
ฉีดเรียบร้อยแล้วฉีดแล้ว
โอ้ย
หลวงพ่อได้ฉีดไหมครับ
ไม่ฉีด ก็หลวงพ่อเป็นฝรั่งนะก็อ่านภาษาอังกฤษออกนะเลยดูรู้นะมันจะหมออันใหญ่นะ ประเทศอื่นก็พูดอะไร ก็พูดว่ามันไข้หวัดธรรมดานะ และฉีดก็อันตรายด้วยนะ อย่าฉีดเข็มที่สามนะ เนี่ยมันนักฟุตบอลที่เยอรมันนะ มันฉีดยาสองเข็มนะฮะเล่นกีฬาปุ๊บจมตายนะล้มตาย ฮะ ไม่เอาไหมฮะแต่ของเราไม่เล่นกีฬาก็อาจจะไม่อันตรายนะแล้วแต่เวรแต่กรรมฮะเนี่ยก็เป็นชาวพุทธนะเป็นพระเหรอและกลัวตายนะ ฮะ ของเขาบวชเป็นพระเพื่อสู้ความตายนะไม่ใช่ หามเข้ามาหามเข้ามาหามเข้ามานะ เห็นอยู่นะ มีวัดหลายแห่งนะมันที่ปิดวัดนะยอมเข้าไม่ได้นะฮะห้ามเขาห้ามเขาของเรากลัวมันจะติดโควิดเราฮะ เนี่ยมันไม่ใช่พระนะ นี่พระต้องสู้นะต้องสู้กับฟัดกับกิเลสต้องสู้กับความตายต้องสู้กับทุกขเวทนาไม่ใช่เหรอ ฮะ
ครับ
ครับ <laughs> โอ้ แล้วจะมามีธุระอะไร
ผมแวะมากราบพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวครับก็เลยแวะขึ้นมาครับ
อ๋อโอเค อ๋อ
แวะขึ้นมาดู ครูบาอาจารย์
แล้ว เคยเจอครูบาอเล็กครูบาริชาร์ดไหม
รู้จักอยู่ครับพอรู้จักเพิ่นอยู่ครับ ครูบา
รู้จักจากไหน
อยู่บ้านใหม่ครับผม
เอ๊ะทำไมหลวงพ่อก็ไม่รู้จักเหรอ
ครับใช่ผมเคยเห็นเพิ่นอยู่ครับครูบาเล็กครูบาริชาร์ด
ครูบาอเล็กซ์เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ครูบาอเล็กซ์แล้วนะเป็นอเล็กซ์
เป็นอาจารย์แล้วครับ เป็นไปแล้วครับ
มันสึกแล้ว
สึกแล้ว
เดี๋ยวครูบาริชาร์ดกำลังไปธุดงค์
โอ้ ไม่ใช่ไม่สึกแล้ว
อ๋อ เวท และที่โน้นก็มีพระกี่องค์ที่วัด
หกครับ
6 องค์
ครับ
นี่เยอะอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
อันนี้วัดป่าบ้านใหม่แล้วมันออกมาเยื้องอย่างนี้ครับอยู่จะกิโลฮะห่างกัน
ประมาณ2
ก็ห่างบ้านใหม่ประมาณ2
อ๋อ
กิโลครับ
อ๋อคิดว่าเคยไปดูรอบเคยมีพระองค์หนึ่งใช่ไหม
เออใช่ใช่ครับ
อ่าเออเออเออ
อยู่กลางทุ่งนานะผม
อยู่กลางทุ่งนา
อ่าใช่อ่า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 
กลางทุ่งนาผม
ใช่ครับใช่ครับเป็นดอนเป็นดอนเป็นป่า
อ่า อ่าโอเค อ่า
หลวงพ่อเสริมวิวัน
เดี๋ยวนี้ มันเจริญไหมมันป่าเจริญไหมก่อนก็มีป่าน้อยมีต้นไม้น้อยมากนะ
ก็
มันร้อน
ดีอยู่ครับป่าดีอยู่ครับเดี๋ยวนี้ปลูกเพิ่มด้วย
เดี๋ยวนี้ปลูกแล้วนะ
ครับ
เมื่อก่อนก็ไม่ได้ศาลา ก็เห็นเด็กกุฏิ 2-3 หลังนะ เดี๋ยวนี้พระหกองค์ก็ดีนะและใครเป็นชาววัด
อาจารย์อาร์ตครับ
อาจารย์อาร์ต
<laughs>
เอาโอเค
ครับนั่นแหละครับ
รู้จักนะโอเคก็ฝากความคิดถึงนะ
ที่มานี่นะ สาธุครับ
หลวงพ่ออาร์ตก็รู้จักหลวงพ่อนะ ก็อยู่ด้วยกันนะประมาณ2 ปีนะ
ครับ
อาจารย์อาร์ตก็ดีอยู่ โอเคก็เมื่อไม่มีธุระนะก็คงเราเป็นพระนะ นักภาวนานะเลยสู้กับความตายและสู้กับเนี่ยสู้กับกิเลสนะฮะ อยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่าก่อสร้างหน้าอะไรมันต้องก่อสร้างภายในฮะ มันทำให้ยอมก็ก่อสร้างนะ แต่ของเราก็ก่อสร้างภายในนะอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้านะถึงมันมีความคิดขึ้นมาถึงมันมีความจำขึ้นมาเนี่ยมันเรียกว่าสมาธิสบายไปหมดนะฮะและออกจากสมาธิก็เห็นอำนาจของกิเลสนี่ที่ทำให้เราทำนี่ทำโน่นชอบนี่ชอบโน่นนะต้องการนี่ต้องการโน่นนะแต่เมื่อเข้าสู่สมาธิไม่มี สบายไปหมดอนาคตก็ไม่มีอดีตก็ไม่มีฮะมันจะความหวงก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มี ฮะ กี่พรรษาแล้ว
12
12โอ้ มันครูบาปูเหรอ ครูบา
หลังหลังอยู่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องเรียกครูบาปูเหรอเป็นครูบาอาจารย์ปูนะ <laughs> หลังนะหลังครูบาปูเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ก่อน
หลังครับหลัง
หลัง
หลังก่อน หลังเพื่อน
อาจารย์ปูก็มีกี่พรรษาแล้ว13เหรอ
อาจารย์ปู
15 ปีนี้
15ครับ
15เหรอ
ผมก็เคยจำอยู่บ้านใหม่อยู่3 พรรษาครับแต่หลังหลวงพ่ออยู่ครับหลวงพ่อออกมาก่อนแล้ว
อ๋อ
ครับเข้าไปตอนหลัง
ได้หาวัดด้วยนะ นี่วัดหลังนี่เคยเป็นไม่มีใครพระไม่เคยอยู่นะ ก็เห็นอยู่มอดับมอสมนะ ไม่ยิบเลย ใช่ก็ให้ทุกคนนะทุกองค์นั้นก็ภาวนานะ สำคัญที่สุดนะ เดี๋ยวนี้โลกมันจะบ้านะมันต้องสนใจกับโลกนะ โลกทำอะไรก็เป็นโลกของเขาเป็นของเขานะแต่ของเราก็มีงานภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธินะหลังจากแล้วเขาสู่สมาธิได้ก็พิจารณาร่างกายนี่แยกร่างกายออกจากจิตใจนะ จิตใจก็ไม่ใช่ขันธ์หานะขันธ์หาก็รูปเวทนาสัญญาสังขารนะแต่ไม่ใช่เรานะมันจิตก็รู้นะเวทนาขึ้นมาจิตก็รู้ความคิดขึ้นมาจิตก็รู้นะความจำขึ้นมานะ ที่ความรู้นะมันความเรานะแท้จริงนะเมื่อพูดได้นะ และต้องดูต้องพิจารณาดูนะไม่ใช่ความคิดไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เราต้องพิจารณาดูทุกขเวทนานะที่สำคัญนะทุกขเวทนาต้องพิจารณาดูมาจากไหนอยู่ที่ไหนนะและเกิดขึ้นที่ไหน พิจารณาดูนะร่างกายแยกออกนะตัด ทุกขาทุกแขนทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววางหนานะแล้วอะไรที่มองเห็นอยู่นะ หลับตามันมองเห็นอะไรนะก็ มันภาคของร่างกายเนี่ย ก็แค่นี่ก็มือนี่ ก็หัวใจนี่ก็สมองนี่ก็กระดูกนี่ก็นี่มันอะไรร่างกายอยู่ไหนนะมันเรียกว่าร่างกายอะไรนะ เมื่อผลิตอีกแล้วนะมันจะเป็นร่างกายนะเป็นเรานะมันเมื่อเห็นร่างกายนอกนะมันไม่ใช่เรานะมันก็เป็นร่างกายเฉยๆนะ มันรถยนต์นะเมื่อรถยนต์นะมันไม่มีคนขับนะ ไม่ได้ไปไหน นะ จิตใจก็เป็นคนขับของร่างกายนะเป็นเจ้าของของร่างกายนะและเจ้าของของเวทนา แต่มันไม่ใช่เวทนาไม่ใช่ร่างกาย เมื่อจิตใจก็ออกจากร่างกายร่างกายนี่ไม่ได้ทำอะไร เหมือนสมัยก่อนที่ Luangta Maha Boowa เทศอยู่ตอนเช้านะเทศอยู่นะมีนางนะยอมก็ต้องฟังนาง ฟังเพลินนะสุดท้ายก็เข้าสู่อัปปนาสมาธินะหลังจากเทศจบแล้วนะ มันยังนั่งอยู่นั้น ลุงตายืนออกจากศาลาบอกว่าเอ้ายอม พานี่พาคนนี้ก็ไปกลับบ้านนะมันสีคนนะมันยกไป ไม่รู้สึกตัวฮะเพราะว่ามันไม่อยู่ในร่างกายนี้นะและร่างกายนี้ก็ไม่ขยับนะและสุดท้ายก็อยู่ที่บ้านหลายชั่วโมงหลังนะเดินขึ้นมานะออกจากสมาธินะนี่มันใกล้จะเป็นนิพพานนะนิพพานชั่วคราวนะเนื้ออยากเห็นนะมันนิพพานชั่วคราวเป็นยังไงลองแน่สมาธิลึกๆนะลองแน่อัปปนาสมาธิถึงทั้ง จักรวาลก็หายไปนะช่วงแรกก็ร่างกายก็หายไปสุดท้ายก็แขนก็หายไปขาก็หายไปสุดท้ายก็มีแต่หัวใจนะหลังจากนี้ก็ ลองในความรู้ล้วนๆนะและทั้งหมดก็หายไปนี่เห็นไหมมัน นี่โลกนี้และจักรวาลก็นี่ตมตนเขาตลอดเวลา คิดว่านั้นเป็นจริงนะไม่เป็นจริงแต่ไม่ใช่นะก็เหมือนภาพลวง เข้าใจไหม ใครพยายามหน่อยนะโอเค
ขอบคุณมากครับผมกราบขอให้ครูอาจารย์ ได้ฟังธรรมะได้
บอกหลวงพ่อขาดนะคิดถึงนะ นะ โอเค